คือผมเองก็มีปัญหาเรื่องหัวใจไขมันสูงความดันสูงนอนก็ไม่ค่อยหลับตื่นก็บางทีรู้สึกปวดเมื่อยตามตัวแล้วก็ทานซุปประเภทนี้เพื่อเป็นการป้องกัน ชื่อสุพลอายุเจ็ดสิบสองอาชีพนักลงทุนอิสระ ไขมันสูงความดันสูงนอนก็ไม่ค่อยหลับตื่นก็บางทีรู้สึกปวดเมื่อยตามตัว เนื่องจากอายุเราเริ่มมากเนี่ยเราก็จะเน้นตื่นแต่เช้าออกกำลังกายจ็อกกิ้งเบาๆว่ายน้ำจากนั้นก็หาอาหารที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายก็จะเน้นผักทั้งเนื้อปลาแล้วก็โปรตีนจากธัญพืช เราก็พยายามแสวงหานะฮะคือลูกๆที่บ้านก็ช่วยหาข้อมูลทางเว็บไซต์ก็ได้ตราของดร.องอาจที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เมื่อดูข้อมูลแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าจะลองดูเมื่อลองแล้วก็ชอบมีซุปไก่ผสมเม็ดเจียอันที่สองมีซุปปลาแซลมอนผสมเม็ดเจีย ลองทานไปทั้งสองอย่างนะฮะทานไปหลายๆวันก็รู้สึกว่าชอบซุปปลาแซลมอนที่มีส่วนผสมของเม็ดเจียมากกว่าแต่ยังไงก็ตามก็ทานสลับกันซุปแซลมอนเนี่ยคือเวลาเราไมโครเวฟเสร็จออกมาเห็นแซลมอนเป็นชิ้นๆแซลมอนมันมีโอเมก้าส่วนที่ทำให้สมองเราทำงานได้ตามปกตินอกจากนั้นก็จะได้คุณค่าทางด้านโปรตีนที่ที่ครบถ้วนบำรุงเรื่องหัวใจคือผมเองก็มีปัญหาเรื่องหัวใจนิดหน่อยแล้วก็ทานซุปประเภทนี้เพื่อเป็นการป้องกันดีกว่าที่จะให้มันเป็นมากแล้วก็ไปเสียเงินให้กับหมอ ซุปมันมากมายหลายอย่างแล้วก็ขายกันแบบคือหลายยี่ห้อแต่สำหรับซุปของดร.องอาจเนี่ยคือมีการวิจัยที่มาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้ดูแล้วเนี่ยรสชาติก็ดีลงตัวสำหรับแต่ละมื้อให้ความสะดวกรวดเร็วแล้วก็อิ่มสบายท้องนะฮะ ผมว่าสำหรับเพื่อนๆนะฮะหรือว่าท่านที่ได้ชมคลิปอันนี้นะฮะผมเลือกซุปดร.องอาจเนี่ยเพราะว่ามันทำให้เกิดความสมดุลเป็นการช่วยคุมน้ำหนักไขมันทำให้เราควบคุมความดันซุปดร.องอาจเนี่ยเป็นอาหารที่มาแทนมื้อหนึ่งมื้อใดของเราในแต่ละวันได้ถ้าหากว่าคิดอย่างอื่นไม่ออกเลือกซุปดร.องอาจเป็นมื้อทดแทน